เดินเดินเดินเรามาเดินเดินกัน2 กิโล ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเดินมาได้กี่ร้อยเมตรแล้วเนี่ย แต่เจออยู่กลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาเดินกลับ ถ้าทางมันจะลงหุบไปแล้วมันจะไปเดินขึ้นฝั่งนู้นแหงเลย ถ้ามันลงหุบแล้วมันเดินขึ้นฝั่งนู้นนี่ถ้าจะเอาเรื่องอยู่ เด็กๆจะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย แต่ถ้าอากาศอย่างเงี้ยมันก็เดินได้สบายๆ2 กิโลชิวๆไม่อะไรนักหนาหรอก อากาศดีมากเลย นี่ต้นโปง นะปลูกในเมืองก็ไม่สวยนะอยู่ธรรมชาตินี่สวยจะตาย ว้าวว้าวว้าว ลงเนินลงเนิน เด็กๆอย่าวิ่งนะคะ เด็กๆเดินไหวไหม สุดยอดเลย วิวดี อากาศดี สุด
ค่อยๆเดินนะคะ
ๆ ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวลื่นลูก
เกลียด